แดนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าปลากันนะครับ นี่คือเจ้าปลาในทะเลปลากระเบนปลา หมอผีหรือว่าปลาอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ มาเปิดดูกันเลยครับ แทนแทนแทน เอาละครับ มีเพลงด้วย นะครับ ต่อไปคือ elephant คือช้างนั่นเอง แล้วก็ elephant baby elephant ต่อไป คือเจ้าตัวนี้ scorpion แมงป่องนั่นเองครับ แล้วตัวนี้ก็ turtle นี่อันนี้ก็ tyrannosaurus เดี๋ยวดูนะครับมันจะสามารถพ่นควันได้โอ้ ครับมันพ่นควันออกมา ต่อไปก็ cow dance โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye